สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะหรือว่าไม่มีแสงทองฟินแลนด์จ้า มาถึงแล้วค่ะมาถึง บ่ายสองนะคะมาหอดประมาณบ่ายสองแล้วก็เอา กรอบรูป นะคะที่แตกนะคะไปเปลี่ยนนะคะแล้วก็เอาด้ายที่อยู่บริเวณปลายนะคะทั้งปลายทั้ง หาง องค์ยา เอาออกนะคะเอาออกเสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะสมบารมีท่าน แล้วก็มาถึงก็ มี พัสดุนะคะสามชิ้นว่ามาหอดสามชิ้นนะคะ แท้เดียนพูนเอามาลองใส่ <laughs> สวยงามนะคะผีเสื้อ <laughs> ลองเบิงนี่เทิงหัวเหลี่ยมเนี่ยแม่ ขอบคุณน้องกันด้วยนะคะน้องกันกทมนะคะ อันหาเนี่ยมาเอเอ่ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็มี ชุดสวย สองชุดเหลืองแดงนะคะเหลืองแดงอันนี้คือแดงชมพูนะคะแดงชมพู มาถึงแล้ว อันนี้ก็สีเหลือง สวยงามมากเลยค่ะ ปาดอย่าเหยียบหางอย่าขวางเด้อ <laughs> แล้วก็มี นะคะอันนี้พี่รันนะคะพี่รันส่งเหรียญโปรยทานมาให้นะคะมาถึงแล้วนะคะส่งเหรียญโปรยทานมาร่วมอนุโมทนาบุญกับอันนานิงนะคะ วันที่ 1เป็นวัน เขาเอิ้นว่าเป็นมือโกนหัวนะคะบ้านแถวบ้านสิเอิ้นว่ามือโฮมบุญนะคะโฮมพี่โฮมน้องแล้วก็ มือโกนหัวนะคะแล้วมือวันที่2เป็นมือบวชนะคะ มือเข้าโบสถ์เลยนะคะ อันนี้พี่เราก็ส่งเหรียญโปรยทานมาอนุโมทนาบุญนำสาธุสาธุนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญนำค่ะ แล้วก็ นานิงก็ มานำกลนะคะเพิ่นเตรียมงานอยู่ก็เลยคุยกัน ไปกินข้าวนำกันก็เลยคุยกันว่า อัน น่าสิเข้าบ้านพักวันที่25เด้ระหว่างสินะ ถ้าบัดนี้ถ้าเกิดมาพร้อมน้ำมันก็เลยสิบ่ได้ซ้อมนะคะน้าว่า บ่อยากให้ ทางนี้ อันได้รับผลกระทบจังซี่นะค่ะก็เลยบอกหลานมาก่อนโอเคเดี๋ยวไปก่อนหน้าเลยก็ได้ว่าซั่นเดี๋ยวน้าไปนำกลเพราะว่าเพิ่นก็อยากเตรียมงานอยู่เนาะค่ะก็เลยได้ล่วงหน้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวน้านี้ก็สิ แล้วธุระทั้งพุ่นแล้วก็สิตามมานำกลนะคะขับรถมาเองค่ะรอบนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าไอฟอนก็ติดงานทั้งพุ่นนะคะมื้อนี้เพิ่นก็ไปเบิ่งเขาซอยผู้เฒ่าไปตากข้าว ไปย้ายข้าวตากแดดจักแดดสองแดดก็พอเก็บได้แล้วค่ะบ่ เอาไว้โดนบ่ได้เพราะว่าข้าวรอรถเกี่ยวมันก็งอมแล้วเนาะมันก็ ตากแดดสองแดดส่ำนี้ก็พอเก็บแล้วเพราะว่าโดนกว่านี้มันก็สิแบบ มุนนะเวลาเอาไปสีมันก็เม็ดหักเม็ดนะคะก็สิบ่เป็นตากินนะคะสิบ่เป็นเม็ดปานใด วันนี้ออกเงาๆนิดนึงนะคะ คล้องที่นอนผู้เดียวเลย สองหมอน <laughs> มาถึงบ่ทันได้กินข้าวแล้วค่ะ เก็บนำทางก็สิเป็นกินนั่น บ่อยากกินแนวยำแหม <laughs> บ่อยากกินแนวยำมันติดแข้ว ก็เลยกินนมนะคะ กินนมกินน้ำ กินแบรนด์ กินแบรนด์เจนไปขวดหนึ่ง แล้วก็กินอันนม แล้วก็กินน้ำแค่นี้นะคะ แวะเข้าห้องน้ำก็แค่นั้นก็บ่ได้ซื้ออิหยังกินอีกนะคะ ก็มาฮอดถือว่าเร็วอยู่ แต่ว่าแล่นรถบ่ได้ รถหลาย รถหลายคัก รถพ่วงแม่นหลายคัก คันสิเหยียบรถแหน่จั่งซี้ก็ต้องเบรก เพราะว่ารถหลาย <laughs> แล่นรถบ่ได้ปานใดค่ะ ต้องค่อยค่อยมา บ่มีไผแซงดอก <laughs> ยกเว้นให้เขาแซง <laughs> ก็มาฮอดแล้วก็สิได้เตรียมตัวลงไปนะคะ เตรียมตัวลงไปซ้อมนะจ๊ะ พักผ่อนสักนิดนึงนะคะ ก็จะได้เวลาซ้อมแล้ว เบิ่งหัวหยุงหัวหยองอยู่ ลมค่ะพี่น้อง ลม อยู่บ้านก็ลม ได้ยิน มาฮอดได้ยินเสียงสโนว์วาวนี่คิดฮอดลูกชายเลย อันเพิ่นเว้ากันกับพ่อเพิ่นไว้ว่า สิเอาอันไปนอนเฝ้าเขา แล้วก็สิเอาว่าวไปหย่อนนำว่าซั่น ไปหย่อนว่าวนำว่าซั่น <laughs> ลูกชาย เอาตั๋วซั่นดอก พากันไปเฝ้าเอาตั๋วซั่น <laughs> นะคะ เดี๋ยวเก็บของตรงนี้เสร็จแล้วก็เตรียมตัวลงไปซ้อมจ้ะ
มาแล้วบอกจังได๋แม่ก็บ่รู้
สวัสดีแม่ต้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้หยังให้ลูกกินแลงค่ะ อ๋อย
ใกล้จะหมดแล้วเด้อ
อุ๊ย
ใกล้จะหมดแล้วเด้อ
โอ้ บักหอย แกงบักหอยพุ้นน่ะ
นี่ห่อได้นี่
ว้า
ย่านบ่ได้กินหน้าห่อนะ
อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ หากินยากเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็จะมีข้าวผัด
ข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัดอเมริกันว่าซั่น
มีข้าวผัด
ข้าวผัดยโสธรนี่แหละ
ค่ะ ก็มีแกง
ต้มจืด โอ้
ต้มจืด บ่แม่นแกง
บ่แม่นบักฟักใส่ไข่
เพิ่นน่ะ
โอ้ย ทรงผมคือน่ารักแท้หนู
บ่แม่นมีแต่ผักเด้เที่ย
น้องเคส เบิ่งอัน โอ้ย โอ้ย มักทรงผมนี่ อ้าย ตาฮักแท้สู ต้มจืด ต้มจืด อันนี้แกงบักเขือ แม่นบ่แม่
แม่น เอ้ย แม่นจ้า แกงอะ แกงไม่ใช่ ฟัก ฟัก
โอ้ แกงฟักเตี๋ย มันคือเป็นสีเหลืองๆจังซี่
อันนั้น
พี่แกง โอ้ จ้า โอ้ย มักทรงผมน้องเคสเป็นตาฮัก แม่นบ่ ฮะ แม่นแม่น ถ้าผมยาวบ่เป็นตาเบิ่ง ผมส่ำนี้ล่ะ หนูกำลังเป็นตาฮักเลย เป็นยักษ์ๆแบบนี้กำลังเป็นตาฮักเลย
เอานี่บ่ เอากะว่าเอาเพิ่มยังบ่
โอ้ยมักแต่แกงหอยนี่แหละพี่น้องเว้ากับยายอยู่เมื่อวานอยู่พากันไปป่นปูแล้วก็มีขัวหอยว่าซั่น อันใดก็จ้าลูก มื้อแลงสิอันถ้าอาจารย์สันมาไว้ก็
ไปหากินตักกินเลย
ซ้อม ติเพิ่นเปิดเคียงไป
หนูเห็นมันกลายไปอยู่ที่
ติเพิ่นลงไปเปิดเคียงแล้ววะลูก สงสัยรอมาคบกันพุ่นวะ
แต่ว่าขั้นสอบมันจะมาตะเวนเพราะว่ามื้ออื่นหนูไปโรงเรียน
โอ้แม่นอยู่ให้ก็ให้หนูซ้อมก่อนเดี๋ยวหนูสิได้ไปพักผ่อน กินเป็นบ่นี่
เป็นจ้า
<laughs> เยี่ยมมาก
อันนี้ก็หนาว
แต่ว่าแม่สิยำได้บ่บุ <laughs> บ่แม่นหอยสิคาแขว
ยายมันกล้าแขวเด้อ คันสิมาโทษแม่ตัวอีกเลย
โทษแม่ต้อยนี่แล้วนะ เออ เล็กรุดย้อนแกงหอยแม่ต้อยนี่แหละ อุ๊ยแดนเซอร์ใหม่เราสวยจ้า นะคะ สวัสดีจ้าเด็กๆ
เอาบ่ ตั้งเอาที่หลัง
กินข้าวกินข้าวพี่น้องกินข้าวจะได้ไปซ้อม
โอ้ยหนูขึ้นหนาวว่ะ
โอ้ยเบิ่งลมด้วยล่ะพี่น้อง เราจะไม่ทำร้ายตัวเองนะคะ โดยการที่เอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำเพียง 2-3 ขันนะจ๊ะ <laughs> ข้างล่างพร้อมแล้วนะคะ ไฟพร้อมแล้วนะคะ อาจารย์นนตรีเพิ่นกำลังตั้ง ของพากันตั้งของแล้วก็ไปกินข้าว อาจารย์สันก็มาฮอดแล้ว พากันเมือบ้าน ไปธุระใครธุระท่านแล้วก็ฮอดเวลาก็กลับมาซ้อมค่ะ หนาวพูด สวัสดีค่ะ
ครับ
ตามรถสุขชาแนลนะคะ ลงคลิปไปนี่
เดือนหนึ่ง2
บอ
เดือนแล้ว
เดี๋ยวก็ถือตัดคือพญายตอด
ไม่ติดใจอย่างแล้ว
เราจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำไหมคะ
บ่เสียครับ
บ่เสี่ยง กำลังสิ เตรียมตัวลงไปค่ะ เย็นเย็นลงเย็นก็เลยว่าสิอาบน้ำก่อนดอกจังค่อยสิลงไปสอบ
นี่ขึ้นล่างเท่าไหร่
เออเพราะว่าถ้า ซ้อมแล้วจังขึ้นมาอาบเดี๋ยวบ่เป็นท่า เออ น้ำบ่ได้กินเฮาแท้ เต้ยรังสิมันมาแล้วนะจ๊ะ อากลากแบน โอ้ยเย็น อันนี้รถเต้ย
หาถุงมาข้า ขายอยู่กันได้หนู
3 ถุง 50แม่จอยขายเขาน้องเคสแล้ว ใส่ มาเบิ่งแม่ก็ลูกขายเขาให้กันวันนี้
นี่ค่ะนี่3 ถุง 50ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ
ป้า
พ่อซื้อเด้อค่ะ3 ถุง 50
พายเซ่ กินเบิร์ดทันพาน้องไปเรียนวัดเด้อเด้อ แกงหอย แกงจืดแล้วก็แกงบักฟักจ้ะโอ้มีแต่แนวแซ่บๆเลยค่ะ แต่ว่าขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนบัดนี้พี่น้อง ไปสิตั้งทาลงไปซ้อมแล้ว น้องเกดมาแรกว่าอาบน้ำ เส้นไว้เส้นไว้ เส้นไหวเส้นไว้ เจ้าอาบน้ำป่ะจาน
ไปแล้วไปก่อนเนาะ
ป้าไปอาบน้ำสิต่อคิว ตามไปอาบกันแล้ว โอเคนะคะ กลับมาห้องแล้ว วิมันคือต่างกันแถข้างนอกกับข้างในไหม แบบว่าข้างในอุ่นนะคะ ข้างนอกเดี๋ยวอุ้ย หนาวเย็นเยือก อันห้าวผ่ากันเต็มแล้ว ไฟบอกพญพรนั้นเฮ็ดห้าวให้อีกอยู่แต่ว่าเราบ่ทันว่าง สุดสวยๆสุดสวยๆก็น้องกันนะคะคุณนะ น้องบีช่วงแรกๆก็แม่น้องบีนะคะน้องบีก็บอกว่าอันช่วงแรกบ่อยากให้พี่ อันใจยังหลายก็เลยโอเคช่วงแรกบีก็ support ให้นะคะ วันนี้ก็น้องกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งสองท่านที่ เมตตาพี่นะคะ ที่เห็นว่า พี่ขาดอีหยังตรงใดนะคะ พี่น้อง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ ขอบคุณอีหลีบ่รู้ว่าสิสรรหาคำใดมาเว้ามาขอบคุณนะคะ นอกจากที่ว่าจะ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะทำหน้าที่ตรงนี้ออกมาให้ ผู้ชมผู้ฟังดูแล้วฟังแล้วประทับใจนะคะ คือเต็มที่กับงานนะคะ อยู่ในบ้านหลังนี้ก็อบอุ่นค่ะพี่น้องอบอุ่นอยู่กันคือพี่คือน้องนี่แหละคือเนี่ยย่างไปกับพ่อผู้ใดก็ ม่วนซื่นโฮเซลนำกันค่ะเว้า ทักทายปราศัยกันนะคะถามข่าวถามข่าวกันนะคะ อยู่กันคือพี่คือน้อง แล้วรอบนี้นะคะ ไมค์พัชรีมานะคะ ศิลปินรับเชิญนะคะไอเดนเราก็มาตลอดนะคะ บอกแล้วนะคะ บอดบอกแล้วว่าไอเดนกสิมาเพราะว่าไอเดนเราเป็นทีมงานของเฮาแล้วว่าซั่น <laughs> นะคะ พี่น้องกะเข้ามาม่วนมาซืนนำกันค่ะมาให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ที่อยู่แสงทองฟินแลนด์นะคะ อบอุ่นนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องมีขออนุญาตเก็บของนะคะ แล้วก็เตรียมตัว ไปอาบน้ำแล้วก็สิลงไปซ้อมนะคะ พี่น้องคะพอกันในไลฟ์ของบอร์ดนะคะ ตอนซ้อมด้วยจ้าแล้วก็ 3,000 ท่านรู้สึกว่า มีได้ทองนะคะ 3,000 ท่านแรกที่เข้ากลุ่มนะคะ รู้สึกว่าจะจับสลากทองนะคะ แจกทองนะคะ บ่แจกทองแล้วก็บ่แม่นอีก 6,000 คนก็สิแจกอีกบ่พี่น้อง โอ้ มีแต่คืนกำไรให้พี่น้องเฮานะคะ ต้องดีใจนำค่ะ พี่น้องค่ะ ดีใจนำนะคะ บอสทั้งสองท่านก็ทำเพื่อท่านผู้ชมนะคะ คิดงานออกมาก็เพื่อเฮ็ดจั่งใดสิให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วบ่ซ้ำซากจำเจ เบิ่งแล้วมีความสุขนะคะ เฮาก็คือกัน เฮ็ดออกมาแล้วนะคะ ให้พี่น้องได้มีความสุขคือกันนะคะ พี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้น้องหมีบายบายนะคะ <laughs> ขอไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมันจะหนาวไปกว่านี้นะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ